หยิบข่าวมาเล่า 10 ฉายาคนบันเทิงประจำปี 2563 เป็นประจำทุกปีดีเจว่า สมาคมนักข่าวบันเทิงนำโดยรักษาการนายกสมาคมนายสุเทพกล้องใจ พร้อมด้วยคณะกรรมการ คือผู้สื่อข่าวหลายๆสำนักด้วยกันนะดีเจว่าไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ วิทยุโทรทัศน์เว็บไซต์สื่อออนไลน์ส่งฉายาดาราศิลปินนักร้องนักแสดงคนวงการบันเทิงมาเพียบเพียบแต่อยากจะบอกว่าในปีนี้ 2563 ได้ 10 ฉายา
ได้ประชามติลงมาแล้ว
ได้วินิจวิเคราะห์วินิจฉัยได้พิจารณา
แล้วก็แถลงข่าวนี้ไม่ได้แถลงนะคุณจะช้าแถลงเลย
<laughs> ได้เรียบร้อยแล้ว ใช่ ซึ่งจะมีซุปตาคนไหนเป็นข่าว Talk of the Town บ้างนั้นมาฟังบาบาร่าดีกว่า
มาฟังกันเลยค่ะ
10 ฉายาของคนในวงการบันเทิงปีนี้ของสมาคมนักข่าวบันเทิงประกาศเรียบร้อยแล้วหนึ่งเลยแต้วณฐพรนาคีลอกคราบทำไมถึงแต้วลอกคราบ
ใช่
เล่นนาคีมาดังมากดังอยู่แล้วไง
ใช่ ก็ต้องลอกคราบมันสีเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนสีสันมั่ง
ตอนนี้ลอกคราบ ในกรณีเลิกรากับแฟนหนุ่มต้นที่คบหากันมานานภาพลักษณ์เป็นคนที่สาวหวานเรียบร้อยนะตอนนี้ความสัมพันธ์เลิกรากันไปเปิดความสัมพันธ์ใหม่กับหนุ่มไฮโซ หนุ่มในประไนพรประภาซึ่งเปลี่ยนเป็นสาวแซ่บสุดเซ็กซี่ขึ้นมาทันที
ใช่
ก็เลยเป็น
สาวลอกคราบ
ฉายาแต้วณฐพรนาคีลอกคราบ
นาคี ลอกคราบแล้วจ้า
ถูกต้องสองเลยนี่ใครไม่รู้จักเพลงนี้ก็ดังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแต่ฉายานี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นชาวทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวกรณีกับน้องเก้าเกริกพล
ใช่
กับน้องก้าวไงจำได้ไหม
ใช
ข่าวนี้
่
มหากาพย์มากๆเลยกลายเป็นชาวทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวเลยกรณีของเจนนี่หัวเรือใหญ่แห่งค่ายได้หมดถ้าสดชื่นกับมหากาพย์ประเด็นอื้อฉาวกรณีเรื่องจ่ายค่าตัวก็70 30อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุณ
ก็จบไป
นั่นแหละนี่คือเจนนี่ได้รับฉายาปีนี้นะเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นชาวทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเลิกคุยทั้งอำเภอหรือว่าจะคุยทั้งอำเภอแต่ว่าเลิกคุยกับเธอคนเดียวอันนั้นก็ว่าไปนะคะ
ก็ไม่รู้ ก็ว่าไป อันดับที่3เลยนี่ไม่รู้จักไม่ได้แล้วคุณเบลล่ารานีนี่เลยอ๋อเจ้าเมื่อก่อนดังมากๆเลยเนาะ
โอ้โห อ๋อเจ้าเรียกว่า
นี่อยากจะบอกว่าตอนนี้มาเล่นหนังล่าสุดเนี่ยเป็นนางเอก100 ล้านแล้วจ้ะ
200 ล้านนะจ๊ะ
อ๋อ 200 ล้านแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เบลล่ารานีปีนี้ได้รับฉายาเบลล่ารานีอีเรียมกู้ชาติเพราะอะไรไปเล่นหนังอีเรียมซิ่งมาตั้งแต่ที่หนังไทยเนี่ยเจอกับเหตุการณ์โควิด
ใช่
-19 ทำให้ธุรกิจของวงการภาพยนตร์ไทยซบเซา
ซบเซาแย่เลย
โดยเฉพาะวงการหนังไทยล่าสุดเนี่ยพ้นโควิดมาเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วเข้ามาจังหวะเหมาะนะคุณอีเรียมซิ่งเข้ามาจังหวะที่ตอนนั้นเขาเปิดให้ดูหนังอีกรอบหนึ่งไงเขาเป็นว่าภาพยนตร์เนี่ยให้เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ได้อีกครั้งหนึ่งและอีเรียมซิ่งเนี่ยเข้ามาจังหวะเหมาะจริงๆนำโดยเบลล่ารานีตอนนี้กวาดรายได้ไปทะลุ
ต้องชมต้องชมต้องชมว่าทั้งผู้กำกับทั้งภาพยนตร์การแสดงฉากไม่ว่าการแสดงของนักแสดงทุกคนในนั้นเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ
200 ล้าน จริงๆอยากจะบอกว่าภาพยนตร์เนี่ยหนังตลก มันมีสองกรณี
อันนี้มันตลกมีสาระนะอื
กรณีที่เป็นตลกปรุงแต่งแต่นี้เป็นกรณี
ม ใช่ ตลกธรรมชาติ
ตลกแบบธรรมชาติมีสาระคือบาบาร่าดูแล้วตลกจริงๆนะใครไม่ดูไปดูเลยอีเรียมซิ่งตอนนี้ยังฉายอยู่
ใช่ มีสาระ ใช่ ใช่
ทะลุ200 ล้านแล้วนะ
ยังไม่มีแววที่จะออกเลยนะคะไม่มีแววเลยเพราะว่าตอนนี้คนเครียดกันมากค่ะปัจจุบันเรียมนะหัวเราะกันตลอดเรื่องแต่เปิดฉากมาฉากแรกเลยอ่ะ
มาอันดับที่ 4 ฉายาของวงการคนบันเทิงดีกว่าอันดับที่ 4 ปีนี้ได้ซาร่ากาซิงกินีแม่ไม้สายโบ๊ะ
อืม
โป๊ะแตก
อืม
แม่ไม้สายโป๊ะโป๊ะแตกยังไงฟังให้ดีชาวเน็ตเนี่ยจับโป๊ะแตกได้ว่าซาร่า โพสต์เองว่าไม่เคยจ้างพี่เลี้ยงแต่กลับเบิก เงินค่าจ้างพี่เลี้ยงเนี่ยจากไม้พิรัตปีละ 300,000 หลังจากที่ไม้พิรัตเนี่ยได้ออกมาแถลงเปิดใจต่อสื่อมวลชนบางช่วงบางตอนว่า จะไม่พลักพรากลูกไปจากแม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยโตไปเนี่ยเดี๋ยวลูกจะมีปมด้อยว่า เป็นการทะเลาะกันกับพ่อแม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ไม่อยากให้ใช้คำนี้ตนเนี่ยกลัวลูกโตขึ้นแล้วเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าพ่อเนี่ยพรากเขาไปจากแม่จริงๆเนี่ยไม่ได้พรากนะตอนนี้ให้ร่วมกันปกครองดีกว่าแต่อยู่ในขั้นศาลกันอยู่นะคุณไม่อยากจะเป็นพ่อที่ใช้ในเรื่องของ ใช้จ่ายเงินเท่านั้นพ่อก็อยากจะเลี้ยงลูกด้วยนี่แหละแล้วก็ได้ฉายาปีนี้ ว่าซาร่ากาซิงกินีเนี่ยแม่ไม้สายโป๊ะโป๊ะแตกไง
อืม
มาอันดับที่ 5 บ้างดีกว่าตัวแม่คนนี้ใครไม่รู้จักบ้างนางเอกคนนี้อ้ำพัชราภาตัวแม่ทำแทนไม่ได้เจียวว่า
ค่ะตัวแม่จริงๆค่ะแล้วใครจะมาแทนอ้ำพัชราภาได้แล้วเป็นนางเอกที่ไม่
แทนไม่ได้เนาะ
สุดยอดจริงๆเพราะฉะนั้นคือว่าแม่คือแม่อืม
สาวฮอต ถูกต้องสาวฮอตของวงการบันเทิงเลยดีเจว่าซึ่งยังไม่มีนางเอกคนไหนมาทำแทนได้นะนี่ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเรตติ้งพุ่งพุ่งพุ่งเลยจากละครเรื่อง จากศัตรูสู่หัวใจเรตติ้งพุ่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 งจริง แล้วหัวใจก็สีชมพูสีชมพู นี่อั้มพัชราภาตัวแม่ทำแทนไม่ได้นะคุณ อันดับที่ 6 ดีกว่า อันดับที่ 6 เนี่ยต้องยกให้กับนี่เลยแมทภีรนีย์นางเอกมือปราบสายเกรียน คือคนที่เล่นในเรื่องของ โลกออนไลน์ว่า ด่าแมทภีรนีย์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะด่าทอคำหยาบคายผ่านโลกโซเชียล
ใช่
แล้วตอนนี้แมทภีรนีย์ก็มาฟ้องแล้วได้ค่าเสียหายรายละ 1 ล้านบาทสบายๆ เป็นไงล่ะ ใครที่อยากด่าบาบาร่าด่าเลยบาบาร่าอยากได้เงินเดี๋ยวฟ้องได้นะ เดี๋ยวนี้นะโลกออนไลน์นะคุณพรบคอมพิวเตอร์ไงคุณ
ใช่ต้องมาระวังนะคะไม่ใช่ว่าที่จะด่าใครก็พิมพ์ด่าด่าด่านะคะต้องพยายามคือต้องรู้กฎหมายของคอมพิวเตอร์ด้วยว่ามันไม่ใช่มาด่าใครกันง่ายๆนะคะ
ใช่แล้ว อันนี้ในเรื่องของการคบ พ่อไม้เนื้อหอมสงกรานต์ไงที่ไล่ฟังบรรดาแฟนคลับก็มาด่าทอกันในโลกออนไลน์แมทภีรนีย์อันดับที่
อืม
7 นี่รัศมีแข ได้ฉายาว่าแก้วลอยกอยที่ศาลนี่กรณีของ ทะเลาะกันนะในเรื่องของไฮโซแชมป์ด้วยที่มีข้อพิพาทกันที่ปาแก้วพลาสติกใส่หน้าก่อนจะเอาขวดเนี่ยตีหน้าได้รับบาดเจ็บที่ผับแห่งหนึ่งในพัทยาจำได้ไหมข่าวนี้
แล้วกันใช่ ใช่
นั่นแหละโอ้ชกต่อยที่ Ten Fight Ten
ถ้าเจอไฟเทน้นะไอ้คน
โอ
ที่ขว้างแก้วนี่ตกใจแน่เลยอ่ะโอ้โห
Ten Fight Ten โอ้ Ten Fight Ten ชนะนะคุณคิดดูสิต่อยเก่งมากนะผู้ชายแพ้เลยอ่ะคุณ
เขาฝีมือจริงๆนะเหมือนไมค์ไทสันเลยไหมล่ะการชกดูสิโยกตัวโอ้โห
รัศมีเขเนาะ
เยี่ยมเลยอ่ะ
อันดับที่ 8 เลยไปให้กับนี่เลยธัญเรศนะธัญญาธัญเรศเมียหลวง Never Die ซึ่งไม่มีวันตาย
ใช่แล้ว
ทุกครั้งกับสามีเพชรสัญชัยตกเป็นข่าวกันนู่นนี่นั่นมีบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านใหญ่แต่ก็ strong เป็นเมียหลวงที่ยืนหนึ่งตลอด
ถูกต้อง
อันดับที่ 9 เลยหนุ่มสอนรามฉายาว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเทเมียทิ้งจากกรณีที่ เมียเนี่ยนะ ภรรยา
เทละเทเมียไปเพราะว่าติดหนี้หนี้สินเยอะแยะ
ใช้หนี้เยอะแยะมากมายติดหนี้เยอะแยะมากมายเลย
นั้นเลี้ยงลูกคนเดียวก็อยู่ได้ค่ะ
หมดความอดทนฉะแฉแล้วก็เททิ้งดีกว่าเลี้ยงลูกเดียวดีกว่า อันดับที่ 10เนี่ยใครไม่รู้จักคู่นี้บ้างคู่จิ้นแห่งปีไบรท์วินคู่จิ้นฟินหลายล้านซึ่งตอนนี้มีสาววายเกิดขึ้นมีละครที่ชายรักชายเยอะแยะมากมายและตอนนี้เป็นคู่จิ้นสายวายซึ่งมาแรงมากๆในเจวานในปีนี้
เพราะคู่นี้เขาน่ารักกันมากนะคะ
แม้สถานการณ์โควิดก็ยังสกัดกั้น2คนนี้ไม่อยู่ไบรท์วินคู่จิ้นฟินหลายล้านตอนนี้รับทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นละครหนังแล้วก็อีเวนต์โฆษณาเพียบนะคุณ
ใช่ ต้องค่ะ
นี่แหละ นี่คือ 10 ฉายาที่บาบาร่าพูดเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดเลยของสมาคมนักข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยยินดีด้วยกับ 10 ฉายาแต่อันดับที่ 11 นี่เลยฉายาดีเจวาวา สาย
สายอะไร
หาบารั่ว
ไม่ได้ เขาเรียกว่า
ว่าอะไร
ดีเจเซเลบวงเล็บขบ
เล็บขบเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ดีกว่าบ่ายโมงถึงบ่ายสามจากวันนี้ลากับน้องยาโน วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ขอบคุณด้วยทุกเสียงทุกสาย